วีซ่า F ห้า กับการถือสองสัญชาติ อันไหนดีกว่ากัน ถ้าใครอยู่เกาหลีมานาน คงเคยได้ยินชื่อวีซ่า F ห้า หรือที่เขาเรียกกันว่าวีซ่าถาวรใช่ไหมคะ มันคือวีซ่าที่คนต่างชาติในเกาหลีฝันอยากได้มากที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะถือแล้วแทบจะมีสิทธิ์เหมือนคนเกาหลีเลยค่ะ F ห้า คือวีซ่าถาวรที่ไม่ต้องต่อทุกปีเหมือน F หก หรือ E สอง อีกต่อไป แต่ต่ออายุแค่ทุก สิบ ปีเท่านั้น ถ้าถือวีซ่านี้ คุณจะสามารถทำงานอิสระได้ทุกอาชีพ ย้ายงานได้โดยไม่ต้องขออนุญาต ทำธุรกิจเองก็ได้ แถมยังขอสินเชื่อ ซื้อบ้าน หรือทำประกันสังคม เหมือนพลเมืองเกาหลีทั่วไปเลยค่ะ พูดง่ายๆ คือ ได้สิทธิ์แทบทั้งหมด ยกเว้นสิทธิ์เลือกตั้ง และตำแหน่งราชการเท่านั้นเอง ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือการถือสองสัญชาติ คือการเปลี่ยนจากคนต่างชาติมาเป็นพลเมืองเกาหลีเต็มตัว ข้อดีของการได้สัญชาติเกาหลีคือ ได้สิทธิ์ทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งเลือกตั้ง สมัครงานราชการ เข้าทำงานรัฐ หรือรับสวัสดิการแบบคนเกาหลีแท้ๆ แต่ข้อแลกเปลี่ยนคือ ถ้ากฎหมายไทยยังไม่เปิดให้ถือสองสัญชาติในกรณีนั้น บางคนต้องสละสัญชาติไทย เพื่อถือสัญชาติเกาหลีแทน แม้ตอนนี้ไทยเริ่มเปิดให้ถือสองสัญชาติในบางกรณี แต่กระบวนการยังซับซ้อนมาก และใช้เวลานาน พอมองให้ลึกนะคะ วีซ่า F ห้า เหมาะกับคนที่อยากอยู่เกาหลีระยะยาว แต่ยังอยากรักษาสัญชาติไทยไว้ ส่วนสัญชาติเกาหลี เหมาะกับคนที่ตั้งใจจะอยู่ถาวรตลอดชีวิต มีครอบครัวเกาหลี และอยากเป็นส่วนหนึ่งของสังคมจริงๆ แต่ถ้าถามว่าอันไหนดีกว่ากัน คำตอบคือ แล้วแต่เป้าหมายชีวิตของเราค่ะ ถ้าเรายังมีรากที่เมืองไทย มีครอบครัวหรือทรัพย์สินที่นั่น วีซ่า F ห้า ก็น่าจะตอบโจทย์มากกว่า เพราะสะดวก ปลอดภัย และยังถือพาสปอร์ตไทยได้ แต่ถ้าใจเราเลือกแล้วว่าจะอยู่เกาหลีตลอดไป อยากสร้างอนาคตที่นี่กับสามีหรือครอบครัว การถือสัญชาติเกาหลีก็เป็นอีกขั้นของความมั่นคง และการยอมรับจากสังคม สุดท้ายนี้ไม่ว่าจะเลือกทางไหน ทั้ง F ห้า หรือถือสองสัญชาติ ต่างก็เป็นก้าวสำคัญของชีวิตในต่างแดน สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่เอกสารในมือ แต่คือหัวใจที่เลือกแล้วว่าจะสร้างชีวิตแบบไหนให้มีความสุขในประเทศที่เราอยู่ ส่งแล้ว เขียนถึงสะใภ้เกาหลี บ้านสวนยองจู